สวัสดีครับนักเรียนทุกคนและก็ ทุกๆท่านนะครับที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้เรื่องเล่าชาวสภานะครับก็สำหรับวันนี้ นะครูเจษฎาฟองพันธ์นะครับหัวหน้าระดับชั้นม ห้า นะจริงๆแล้วปกติก็พบปะพูดคุยกับพวกเราอยู่แล้วในคาบเรียนในแต่ละสัปดาห์นะ วันนี้ครูก็ไม่ได้มีเรื่องเล่าอะไรที่จะมาแจ้งนักเรียนหรอกครับนะเพราะก่อนหน้านี้ทุกคนก็คงจะได้พบกับท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการทั้งสี่ฝ่ายก็คงจะได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารต่างๆแนวปฏิบัติต่างๆที่จะต้องปฏิบัติร่วมกันอยู่แล้ว ก็คงจะพอสมควรนะครับ ส่วน ครูนั้นนะก็แค่อยากจะ เป็นกำลังใจให้กับนักเรียนทุกคนนะครับ ในสถานการณ์เช่นนี้ ไม่มีสิ่งไหนสำคัญไปกว่าการใช้ชีวิต ให้รอดพ้นจากโควิด สิบเก้า เลยครับ ก็เป็นห่วงเป็นใยทุกคนนะครับก็ให้ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังดูแลสุขภาพตัวเองนะครับแม้ว่า หลายๆคนอาจจะได้รับวัคซีนครบสองเข็มแล้วก็ตามแต่เมื่อไหร่เราประมาทนะครับโอกาสในการติดเชื้อมันก็ยังสูง นะครับตรงนี้ก็คือประเด็นแรก ประเด็นถัดไปก็คือเรื่องอนาคตของนักเรียนนั่นแหละครับ ตอนนี้อยู่ม ห้า แล้วนะครับ ปีหน้าก็จะเป็นพี่ใหญ่ของโรงเรียนแล้ว แล้วไม่นาน ต่างคนก็ต่างแยกย้าย ไปตามทางที่ตัวเองถนัดในระดับมหาวิทยาลัย สิ่งสำคัญก็คือการเตรียมตัวเพื่อศึกษาต่อ นะครับ ตอนนี้ต้องเตรียมได้แล้วนะครับนะจริงๆไม่ใช่เตรียมวันนี้ นะจริงๆต้องเตรียมก่อนหน้านี้แล้วนะครับนักเรียนต้องศึกษาข้อมูลดูให้ดีในการรับนักเรียนเข้าศึกษาต่อแต่ละรอบนะครับ มหาวิทยาลัยแต่ละแห่งเนี่ยเขาต้องใช้อะไรบ้างต้องยื่นคะแนนอะไรบ้าง portfolio ต้องมีอะไรบ้างตรงนี้สำคัญ อย่ามัวแต่รอคนอื่นอย่ามัวแต่รอเพื่อนนะครับเพื่อนก็ไม่ได้รอเรานะครับ นะก็ขอฝากกันตรงนี้นะครับทุกวันนี้ทุกคนมุ่งแต่ไปข้างหน้าครับไม่มีใครรอใคร นะครับแต่ที่สำคัญก่อนที่จะไปเลือกมหาวิทยาลัย ย้อนกลับมาถามตัวเองก่อนว่า ตัวเองค้นพบแล้วยังค้นพบตัวเองแล้วหรือยัง นะรู้หรือยัง อนาคตจะไปทำอะไร จะไปด้านไหนจะเลือกใช้ชีวิตในด้านไหน นะฮะตัวเองมีจุดเด่นจุดด้อยอะไรบ้างตรงนี้นะครับที่สำคัญยิ่งกว่า นะ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ค้นพบตัวเองเรียนไปก็ไร้ประโยชน์ครับเหมือนอยู่กลางทะเล อันอยากให้ทุกคนคำนึงในเรื่องนี้นะครับเข้าใจครับตอนนี้ หลายคนสับสนวุ่นวาย กับการปรับตัวในช่วงที่โลกมันเปลี่ยนแปลงแบบหักศอกนะครับ ทุกคนต้องปรับตัว ล้วนแต่เจออุปสรรคต่างๆก็มากมาย นะปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ส่วนตัว ครอบครัวหรือว่าเรื่องเรียน ก็ขออย่าได้ท้อแท้นะครับทุกคนมีปัญหาเหมือนกันหมดนะครับ แต่เรื่องไหนที่ไม่สำคัญก็อย่าเก็บเอามาคิดพยายามอย่าสร้างปัญหาใหม่ให้กับตัวเอง นะฮะเมื่อไหร่เราเก็บมาคิดมากปัญหามันก็เยอะ นะครับปัญหามันมีสองอย่างครับ ก็คือปัญหาที่แก้ได้ปัญหาที่แก้ไม่ได้ ก้อนหินก้อนแรกเท่ากำปั้นนะฮะ สะกิดนิดเดียวมันก็ไปแล้วมันก็เปรียบเสมือนกับปัญหาที่แก้ได้ ในขณะอีกก้อนหนึ่งเบอร์เริ่มเลยครับ ผลักยังไงมันก็ไม่ไปครับแล้วเราจะไปดื้อรั้นผลักมันทำไมปล่อยไหมครับเสียเวลาเปล่า นะ นานๆไปฝนตกฟ้าร้องฟ้าผ่า หินมันก็กร่อนลงเองนะครับ นะ ที่พูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าให้นักเรียนละเลยปัญหาหรือทิ้งหนีปัญหาไปแต่อยากจะบอกว่า เรื่องบางเรื่องปัญหาบางอย่างนะครับ เมื่อเวลามันผ่านไปเนี่ย มันอาจจะมีตัวแปรอื่นเข้ามาทำให้ปัญหาเหล่านั้นหายไปก็ได้ นะเช่นเดียวกันครับนักเรียนอย่าไปยึดติด กับการแก้ไขปัญหาอย่าไปยึดติดกับข้อด้อยของตัวเอง แต่ลองเปลี่ยนให้มันเป็นจุดเด่นเฉพาะตัว ที่ไม่เหมือนใครนะครับ เจชนาธิปสงกระสินนักฟุตบอลทีมชาติไทย สูงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเซนติเมตรแค่นี้ ใครเห็นเมื่อก่อนนะตัวเล็กแค่นี้จะไปเล่นฟุตบอลได้ยังไง จะไปต่อสู้กับคนที่มีร่างกาย สูงใหญ่ได้ยังไง เป็นไงนะครับตอนนี้ เล่นอยู่ลีกอันดับหนึ่งของเอเชีย เจลีกญี่ปุ่นนะครับ เพราะเขาไม่ได้มองรูปร่างขนาดเล็กของเขาเป็นจุดด้อยเลยครับ แต่กลับเปลี่ยนให้เป็นจุดเด่น ใช้รูปร่างขนาดเล็กของเขา ฝึกฝน ฝึกซ้อม ให้มีความคล่องแคล่วว่องไว เลี้ยงฟุตบอลหลบหลีกคู่ต่อสู้ ได้อย่างสบาย นี่คือตัวอย่างนักเรียนก็เช่นเดียวกันครับ อ่านตัวเองให้ออกมองโลกให้เป็น เราชอบแบบนี้เราอยากเป็นแบบนี้แต่โลกไปถึงโน่นแล้วครับ บางทีมันก็ย้อนแย้งกัน นะครับ งั้นสิ่งสำคัญตรงนี้ก็ต้องคำนึง สุดท้าย ก็จะจะฝากนักเรียนทุกคนไว้ว่า เป้าหมายนะครับตอนนี้ทุกคนต้องมีเป้าหมายแล้วนะครับ นะจะไปที่ทางไหนต้องวางเป้าหมายไว้ชัดเจน อะไรที่มันใหญ่นะครับ พอมันยิ่งไกลขนาดมันจะกลับเล็กลง เป้าหมายที่นักเรียนวางไว้เช่นกัน ไม่ว่าจะใหญ่แค่ไหน นักเรียนจะฝันยิ่งใหญ่แค่ไหน แต่ถ้าเมื่อไหร่ นักเรียนไม่ลงมือทำไม่วิ่งเข้าหามัน เป้าหมายมันก็ยิ่งไกลไปเรื่อยๆ สุดท้ายก็มองไม่เห็น นะกลายเป็นอากาศอย่างหนึ่ง นะก็ขอฝากไว้ข้อคิดดีๆสำหรับเช้านี้ให้นักเรียนได้มีกำลังใจนะครับในการทำตามสิ่งที่ตัวเองตั้งเป้าหมาย สิ่งที่ตัวเองฝันไว้ ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะครับในอนาคต ขอบคุณมากครับ